สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้ มีของสะสม ที่มานำเสนอให้ ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับเป็น เขากวางนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเขากวางคุดหรือเปล่านะครับ หรือเขากวางหด ซึ่ง ถ้าเกิด จะเรียกอย่างนั้นก็ อาจจะใช่นะครับแต่ว่า อันนี้ก็เป็น ลักษณะธรรมชาติที่อาจจะผิดแผกไปนะครับ ซึ่ง ก็ เก็บสะสมไว้นะครับตามความเชื่อความศรัทธา ซึ่งแต่ละบุคคลอาจจะ เรียกว่าเขากวางหดหรือเขากวางคุดก็ได้นะครับ ซึ่งมาพูดถึงเรื่องของ เขากวางคุด ก็เป็นเครื่องรางของขลังนะครับซึ่งเชื่อว่า ด้าน มีอิทธิฤทธิ์สูงนะครับซึ่งเกิดเองตามธรรมชาตินะครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับ เขากวาง คุดนะครับเขากวางหดอะไรพวกนี้ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังดูกันว่า รูปลักษณ์รูปแบบดังกล่าว เป็น เขากวาง คุดหรือไม่นะครับ ซึ่งตามความเชื่อ ในเรื่องของเขากวางคุดนะครับ เป็นของดีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับซึ่งก็เกิดจากเขากวางตามธรรมชาติเองนะครับ อาจจะโตไม่สมบูรณ์ก็ได้นะครับก็เลยเกิดเป็นเขากวางคุด ซึ่งตามความเชื่อสมัยโบราณนะครับก็เป็นเครื่องรางของขลัง ที่ มีความขลังในตัว แล้วก็เป็นเครื่องรางที่ขึ้นชื่อด้วยนะครับขึ้นชื่อ ได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับสำหรับเขากวางคุด เขากวางหดอันนี้เป็นรอยตัดนะครับไม่ได้หลุดเองตามธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นรอยตัด ซึ่ง โบราณอาจารย์ท่านกล่าวว่านะครับ เขากวางคุดหรือเขากวางหด จะเกิดเฉพาะกับกวางที่เป็นจ่าฝูงเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นเขาที่ ไม่ได้ขึ้นตามปกติทั้งสองข้างนะครับ จะขึ้นบริเวณกลางหน้าผากบ้างหรือกลางหัวบ้างนะครับเป็นเครื่องราง ที่มีผลไปในทางความเชื่อในเรื่องของมหาอำนาจนะครับดังเช่นเป็นพญากวาง ครับพญากวาง ที่เป็นใหญ่ในฝูงนั้นนะครับซึ่งพญากวางจะเป็นใหญ่ในฝูงนั้นฝูงเดียวนะครับ ซึ่งให้ผลในเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับเรื่องเขากวางคุด ซึ่งตามธรรมชาติของ จ่าฝูงหรือ พญากวางนั้นก็ จะรายล้อมไปด้วยบริวารนะครับซึ่งเป็นกวางเพศเมียนะครับกวางป่าเพศเมีย มีเรื่องเล่าเรื่องสมัยโบราณควานช้างอาวุโสเกือบทุกคนนะครับจะพกเขากวางคุดไว้นะครับ ในย่ามประจำตัว เพื่อไว้ข่มช้างนะครับให้ช้าง เชื่อฟัง ซึ่งในเรื่องของ เขากวางคุดจัดเป็น ของทนสิทธิ์นะครับของทนสิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์สูง ไม่เป็นสองรองใครนะครับสำหรับเขากวางคุด และเป็นของที่หายากมากนะครับเป็นของที่หายาก อานุภาพของ เขากวางคุดนั้นดีทางด้าน มหาอุดคงกระพันเมตตามหาอำนาจนะครับราชศักดิ์ โชคลาภ เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขนะครับป้องกันภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ แต่ของปลอมก็มีเยอะนะครับในปัจจุบัน เขาบอกว่า วิธีสังเกตนะครับเขากวางคุดนะครับ เนื้อเขากวางนั้นจะต้อง ฉ่ำนะครับ ฉ่ำ เช่นเดียวกับ งากำจัดงากำจายนะครับ ต้องมีเซลล์ หรือเนื้อแก่น ของเขานะครับ อันนี้ก็ซูมกันให้ดูชัดๆนะครับ เขากวางคุดครับ สวยงามอยู่นะครับ มี <coughs> ความฉ่ำมีความเก่าในตัวนะครับตามซอกเขา มีกี่ปุ่มลองนับดูก่อนนะครับกี่ปุ่มปุ่มใหญ่1 2 3 4 5 6ถ้านับปุ่มก็มีเยอะเหมือนกันนะ ตาม ที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ว่ากันว่าการบูชาเขากวางคุดนะก็ให้ใส่ในพานนะครับ โดยวางกระดาษเงินกระดาษทอง รองข้างล่างนะครับและเหรียญ9 บาท นะครับ9 เหรียญเหรียญบาท9 เหรียญนะครับซึ่งจะมีความเชื่อในทาง โชคลาภค้าขายนะครับแล้วก็บูชาด้วยน้ำสะอาดและหญ้า จุดธูป1 ดอกขอโชคลาภนะครับ ขอโชคลาภ ก็ เอามาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับเผื่อจะเป็น ความแปลกใหม่ครับมีประโยชน์ แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับช่องเสน่ห์พระเหรียญครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ